มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประชาชนแห่ทำบุญแน่นวัดโปรยฝน ขณะที่ตลกต๊ะติ๊งโหน่งเล่นตลกให้ชาวบ้านที่มาทำบุญได้ดูค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโปรยฝน คลอง 11 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี มีประชาชนทั้งจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ แห่ทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญถวายสังฆทาน รวมถึงการเข้ากราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่วัดโปรยฝน อย่างเนืองแน่นค่ะ จนไม่มีที่จอดรถในบริเวณวัด ประชาชนต้องนำรถออกไปจอดเอาไว้ภายนอกวัดเป็นจำนวนมากค่ะ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่ทางด้านนายประภาสศรีอ่อนหรือว่าตลก บ้าหมาต๊ะติ๊งโหน่ง ได้นำคณะตลกบ้าหมาต๊ะติ๊งโหน่ง ทั้งคณะนำมาเล่นตลกให้กับประชาชนที่เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัด ซึ่งสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับประชาชนที่เข้ามาทำบุญ ในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ นายประภาสศรีอ่อนหรือว่าตลก บ้าหมาต๊ะติ๊งโหน่ง กล่าวว่าวันนี้ได้มาเล่นตลกให้ชาวบ้านที่มาร่วมบุญ ภายในวัดโปรยฝนได้ชมกัน เนื่องจากว่าตนเองได้ไปขอไอ้ไข่วัดโปรยฝน ไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่าขอให้ได้โชค ปรากฏว่าตนเองถูกรางวัลลอตเตอรี่จำนวน2ใบ จึงมาเล่นตลกแก้บนดังกล่าว อีกทั้งตนเองได้กราบนมัสการ อาจารย์กุ่ยเจ้าอาวาสวัดโปรยฝน ไปว่าจะนำตลกมาเล่นให้ประชาชนได้ชมกันในทุกกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนของทุกๆเดือน เนื่องจากตนเองมีความศรัทธาต่ออาจารย์กุ่ยและไอ้ไข่วัดโปรยฝนเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจารย์กุ่ยเองท่านก็เมตตาแก่ตนเองแล้วก็น้องหมาที่ตนเองเลี้ยง อยู่กว่า 500 ตัวในขณะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ